ต้องค่อยๆไป สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า เกรซทำไมสวมถุงมือล่ะ เราอยู่ในโรงเรียนนะไม่ใช่ข้างนอก เมื่ออยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าเธอเอาขนมเข้ามาในห้องเรียนไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โดนจับซะแล้ว หยุดนะ เธอเอาอะไรมา คืออะไรเนี่ย ลูกโลก มาดูกัน ใช่แล้วมันคือเค้ก เธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอก ห้ามเอาเค้กเข้ามานะ ออกไป งั้นก็มารอนักเรียนคนต่อไปกัน ฉันต้องเอาเค้กเข้าไปให้ได้ เกือบสำเร็จแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เกรซ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า ครูบอกว่าห้ามเอาเค้กเข้ามาออกไปเดี๋ยวนี้ เป็นวันที่ดีจริงๆ อะไรนะ ไม่ เกินไปแล้วนะ ห้ามขนมชิ้นใหญ่แบบนี้ในโรงเรียน สุดท้ายฉันก็เข้ามาได้ ผ่านเข้ามาได้แล้ว ในที่สุดฉันก็จับได้ เกรซเอาเค้กเข้ามาอีกแล้ว ครูจะไม่ให้เธอเข้าห้องเรียน เอาคืนไปสาวน้อย อ้าบ้าบ้าบ้าอย่ากลับพุ่งมาหาฉัน โอ๊ย ราบเป็นหน้ากองแม่นจริงๆ เกรซถ้าเอาเค้กมาอีก ครูจะโทรหาผู้ปกครองเธอแน่ ขอตรวจกระเป๋าหน่อยสิ อืม ไม่มีอะไรมีแต่หนังสือเรียน เธอคงเข้าใจแล้วหลังจากผ่านไปสิบครั้งเข้าไปได้ ขอบคุณค่ะคุณโมนิก้า เยี่ยม ครูเชื่อสนิท ฉันแอบเอาขนมเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ฉันเอาขนมเข้ามาชิ้นเดียว แต่ว่ามันไม่ธรรมดาไงลิลลี่ ฉันเอาเค้กก้อนใหญ่มา มันซ่อนที่ไหนนั่นเหรอ อืม กระเป๋าเป้ของฉันคือเค้ก เดี๋ยวฉันจะหั่นให้ดู อืม ดูนี่สิ ฮะ เธอเอาเค้กเข้ามาได้จริงๆเหรอเนี่ย พระเจ้า ใช่ ถึงล้มเหลวหลายครั้ง แต่ในที่สุดฉันก็ชนะครูได้ ตอนนี้ฉันจะได้กินเค้กแล้ว น่ากิน อยากลองจังเลย ลิลลี่ แล้วเข้า อืม อร่อยจัง ดีจังเลย ให้ฉันกินด้วยนะ แน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณ โอ้ อร่อยจังเลย เกรซนี่มันเจ๋งมาก แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันรู้ รีบกินก่อนที่ครูโมนิก้าจะมาเห็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทำให้การเรียนคณิตสนุกขึ้น อร่อยจัง ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดนะ ครูไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้ามาในห้องเรียน ทิ้งขนมลงถังขยะเดี๋ยวนี้ ทั้งหมดเลยเหรอคะ แต่ยังมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ต้องเยอะ หนูไม่ให้ เกรซอย่าดื้อนะ เอาขนมมาให้ครู ทิ้งเดี๋ยวนี้ อ๋อฮะ ฮะ ใครปิดไฟ เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่เอง โอ้ไม่นะ ครูใจร้ายจังเลย เกรซ เข้าไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ในที่สุด แล้วนักเรียนอยู่ไหนกันหมดนะ โอ้เควนตินชุดน่ารักจังเลยวันนี้หวัดดีฮะคุณโมนิก้าหวัดดีจ้าหวัดดี โอ้ ทำไมต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วย เธอซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่านะ อ๋อจริงด้วยน้ำอัดลม แบบนี้เอาเข้ามาไม่ได้ ต้องทิ้งถังขยะ เข้าห้องเรียนไปเตรียมตัวเรียนได้ ครูจะเรียกเธอไปที่หน้ากระดานคนแรก โอ้ย สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า หยุดก่อนนะ ต้องตรวจอาหารก่อน เธอซ่อนขนมไว้ที่ไหน โชว์กระเป๋าสิ ก็ได้ค่ะดูเลย มันไม่ใช่ของหนูนะ จ้าแน่นอน เธอต้องไปเล่าที่ห้องครูใหญ่อีกครั้ง ครูจะยึดขนมทั้งหมด เทลงในถังขยะให้หมดเลย ทีนี้ก็เข้าห้องเรียนได้ ฉันติดป้ายไว้มากมายแต่พวกนี้ไม่สนใจเลย พวกเด็กนี่ มีใครมาเรียนอีกไหม ดูเหมือนไม่มีแล้ว โอ้ดีจัง ฉันจะกินขนมหวานทั้งหมดนี่ นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ในนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้น และช็อกโกแลตก็เยอะมากมาย ฉันอยากกลับบ้านเร็วๆแล้วก็ไปกินทุกอย่าง อืม คุณโมนิก้าคะโอ้เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาขนมขึ้นมา เดี๋ยวเข้าสาวๆ เงียบๆนะเดี๋ยวครูตื่น รีบกลับเข้าห้องกันเถอะ ฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก อยากแบ่งให้เพื่อนกินจังโอ้คุณโมนิก้ามาแล้ว คุณโมนิก้าฮะขอเข้าห้องเรียนได้ไหม หลังจากตรวจสอบเท่านั้นนะ เธอมีขนมก็ยอมรับมาซะ ครูรู้ว่าเธอมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ เอาออกมาเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า นี่ไงออกมาแล้วเยี่ยม สุดยอด ตอนนี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว แต่ช็อกโกแลตของผม ครูโมนิก้าต้องยึดไปหมดแน่นอน ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเป็นเล็บหลากสี มันดูเหมือนของจริงและคุณโมนิก้าต้องไม่สังเกตแน่ๆดูเล็บใหม่ของฉันสิไร้ที่ติ หยุดก่อน ต้องตรวจขนมนะ ครูจะตรวจสอบกระเป๋าของเธอให้หมด อย่างละเอียด ไม่มีอะไร อืม ในปากหรือเปล่า ฮะ ไม่มี แล้วที่หูล่ะ ดูสะอาดหมดจด เธอสามารถไปได้ เดี๋ยวก่อนนะ เล็บเธอดูแปลกๆจังเลยลิลลี่ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่ทำเล็บใหม่ ว้าวเลิศมากครูก็เพิ่งมาทำเล็บมา เข้าไปได้แล้วลิลลี่ เล็บน่ารักจริงๆ ว้าว ฉันเข้ามาได้แล้ว เกรซดูเล็บของฉันสิ ว้าว ปังมาก ใช่ แต่เธอต้องอึ้ง มันคือเล็บที่กินได้ กินได้จริงๆนะ อะไรอะเป็นไปได้ยังไง ได้สิ นี่ไง มันคือเล็บที่เป็นหมากฝรั่ง และคุณโมนิก้าไม่สังเกตด้วยซ้ำ ฉันแอบเข้ามาในห้องเรียนได้อย่างสบายๆ อร่อยจัง อืม ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้สึกไม่ดี เกรซเธอโอเคปะช่างเถอะกินต่อดีกว่า เป็นคลิปที่ตลกจังเลยต้องเอาไปให้เควนตินดู เขาต้องขำท้องแข็งแน่ ต้องอย่างนี้สิเจ๋ง โอ้ ดูนี่สิตลกจังฮะ สุดยอด เออ คุณโมนิก้ายังอยู่ตรงนี้ ไม่เนอะแบบนี้ฉันเข้าห้องเรียนไปกับช็อกโกแลตไม่ได้แน่ๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย เอาช็อกโกแลตมาปลอมเป็นโทรศัพท์กัน สิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นรูปโทรศัพท์ออกมา แล้วก็มาห่อช็อกโกแลต แบบนี้ สุดยอด ไม่มีใครเดาได้แน่ว่ามีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน ถ้าฉันไม่รู้ ฉันก็คงเดาไม่ถูก มาตรวจสอบ life hack ของฉันกันเถอะ เอาโทรศัพท์จริงไว้ตรงนี้ แล้วไปกับช็อกโกแลตกันสวัสดีครับแม่ ทุกอย่างเรียบร้อยดี สวัสดีครับคุณโมนิก้า หยุดนะ นั่นคืออะไร ผมคุยกับแม่อยู่โอ้จริงเหรอ งั้นก็ไปได้ เย้คุณเชื่อ เอ่อ เสียงมาจากไหนน่ะ เจมมี่ เธอมีโทรศัพท์สองเครื่องเหรอ ดูเหมือนฉันจะถูกหลอก เจมมี่ อะไรอยู่ในกระเป๋าน่ะคุณรู้ว่ามีโทรศัพท์จริงๆอยู่ในนั้น ใช่ครับ ผมมีโทรศัพท์สองเครื่อง และแม่ก็โทรมาทั้งสองเลย ไม่จริงครูรู้หมดแล้ว โทรศัพท์เครื่องหนึ่งกินได้แน่นอน เอามานี่สิ หน้าตาดูเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่แน่ไม่ มันไม่ใช่ โอ้ย ฟันฉัน โอเค เออไม่นะเฮ้อฟันหัก ลาก่อนครับ เออ ขออันนี้ด้วยนะครับ โอ้ ฉันลืมกินอาหารเที่ยงไปเลย ไปกินในห้องเรียนดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนะ คุณโมนิก้าอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลตไม่ได้นะ เกรซ โอเคเข้ามาได้ ลิลลี่ ไม่ ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ ให้ตาย เควนตินเธอจะเข้าห้องเรียนหรือโรงอาหาร อืม ไปห้องเรียนไม่ได้แน่ ต้องเคลียร์อะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันนึกได้แล้วล่ะ เอาอาหารไปซ่อนในหนังสือเรียนดีกว่า ในที่สุดหนังสือเรียนคณิตก็มีประโยชน์ มื้อเที่ยงของฉันลงไปได้อย่างพอดี ครูโมนิก้าไม่สังเกตเห็นแน่นอน ไปทดสอบกัน ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ต้องเข้าห้องเรียนได้แน่ โอ้ลิลลี่ขอยืมแว่นตา ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยใส่แว่นแล้วดูฉลาดขึ้นเยอะ ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดก่อน เธอเอาอะไรมาน่ะ หนังสือคณิตเหรอ มันดูแปลกๆนะ อ๋อ ใช่แล้ว เควนตินหนังสือกลับหัวน่ะ ทีนี้ก็เข้าไปห้องเรียนได้แล้ว ขอบคุณฮะคุณโมนิก้าโอ้ยนึกว่าครูจับได้แล้ว ตอนนี้ได้กินมื้อเที่ยงแสนสุข ไม่ต้องการแว่นตาอีกต่อไป ฉันหิวมาก เริ่มจากนักเก็ตกัน กลิ่นหอมสุดๆ โอ้ เควนติน เอาแมคโดนัลด์เข้ามาได้ไง ฉันก็อยากกิน อืม อร่อยจังเลย สุดยอดไปเลยเควนติน นายคือตำนาน นายทำได้ยังไงเนี่ย ได้อยู่แล้วเอาเลยกินเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะได้กินด้วยกันทั้งหมด ในล็อกเกอร์ของฉันมีแฟนต้าสุดโปรดอยู่เสมอ ฉันชอบมากๆ แต่ครูไม่ยอมให้เอาเข้าไปในห้องเรียนแน่ โอ้ลิลลี่ไงจ๊ะ เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก ครูภูมิใจในตัวเธอนะ เอาล่ะ ต้องจริงจัง อ้อเกรซไง ฉันเริ่มเรียนเคมีและฉันคลั่งไคล้มากๆ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามาผสมกัน แต่ฉันก็ไม่รู้หรอก จะไปทดสอบที่บ้านนะ อ๋อใช่แล้ว ฉันสามารถเอาน้ำอัดลมใส่หลอดทดลองได้ เธอหัวเราะอะไรเนี่ย เอามาให้ฉันนะ ขอบคุณไปได้แล้ว โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ยของฉันนะ สุดยอด ก่อนอื่นต้องเทสารเคมีออกให้หมด ออกให้หมดเลย เอ้ยอย่าแหยง นี่ก็เหมือนกัน หวังว่าพอลนจะไม่รู้ว่าฉันเป็นคนทำนะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อคุณโมนิก้าต้องไม่ชอบเรื่องนี้แน่ จากนั้นก็เทน้ำหวานใส่ลงไปในหลอดทดลอง เยี่ยมมาก มีตั้งหลายรสชาติ สวยงาม โอ้สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า สวัสดีจ้ะเกรซ เธอสนใจวิชาเคมีด้วยเหรอ น่าประทับใจ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ขอเข้าห้องเรียนได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนครูต้องเอาอะไรให้เธอดูก่อนนะ ตามครูมานั่งตรงนี้ แล้วเธอจะอึ้งเพราะครูก็ชอบวิชาเคมีเหมือนกัน ถึงแม้ครูจะเป็นครูฟิสิกส์ก็ตาม มาลองผสมสารของเรากันเถอะ ครูรู้จักการทดลองที่ปลอดภัยอยู่นะ เทลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้อีกหลอดนึง เทลงไปเลย แล้วก็อีกหลอด อืม ทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ โอ้เกรซ ขอให้ครูหลอดหนึ่งสิจ๊ะ อ๋อ ไม่ค่ะ คุณโมนิก้าอย่านะ อย่าขี้งกสิ เทลงไปเลย แล้วเกิดปฏิกิริยา เออ มีบางอย่างแปลกๆเอออะไรกันเนี่ย มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ กินเหมือนน้ำอัดลม เธอทำมันลงไปเกรซ หนูอธิบายได้ค่ะ หนูจะดื่มให้หมดเลย เดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาในตัวหนู อะไรนะ พวกเด็กแสบนี่ หนูว่ารูปแรกจะเสร็จแล้ว และมันก็คือโดนัท หนูต้องการโดนัทหวานๆ ได้เลย เป็นความคิดที่ดี สบายมาก ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มลงมือกันเถอะ ฉันจะทำโดนัทจากแป้งหลากสี มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ บีบแป้งสีสีที่เครื่องทำโดนัท มีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวด้วยนะ และจากนั้นแค่รอให้มันสุก เก่งมากจ้า โอ้ อย่าลืมโดนัทด้วยนะ แน่นอนค่ะ ว้าว มันสุกแล้ว ได้เวลาออกจากเตาอบ แล้ววางเป็นหน้ายิ้ม ต่อไปก็โรยด้วยสปริงเกิลหลากสี แต่ทำไมเปิดไม่ออกอะอ๋อมาเรื่อยกึกกึย ทีนี้ต้องเปิดได้ ไม่เหรอ เฮ้ย เปิดขวดยากเย็นจังเลย เอาไม่นะ สปริงเกิลกระจายไปทั่ว ที่เราก็เหมือนกัน เฮ้ยขยับสปริงเกิลออก โอ้ ขอโทษค่ะ โอ้ไม่นะ สปริงเกิลหมดแล้ว เคทต้องกินโดนัทแบบไม่มีสปริงเกิล โอ้ สปริงเกิลลงไปที่โดนัทพอดีเลย สมบูรณ์แบบ อืม กลิ่นก็หอมมาก ทีนี้มาดูโดนัทของย่ากัน โอ้ มันสุกแล้วยอดเยี่ยม เอาทุกชิ้นมาวางใส่จาน จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันเข้ากันได้ดีสุดๆกับโดนัท แม่ของย่าทำให้ย่ากินแบบนี้เสมอมาตอนย่าเป็นเด็ก มันออกมาไร้ที่ติ คิดว่าไงจ๊ะสาวๆ น่าเบื่อมากค่ะ ส่วนโดนัทของฉันมีสีดำ มันไม่ได้ไหม้นะ มันคือแป้งสีดำ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่ฉันจะเคลือบมันด้วยน้ำตาลสีแดง มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ราดลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้โดนัทของฉันดูอร่อยยิ่งกว่าเดิม และมันต้องอร่อยมากๆ แค่นี้ยังไม่หมดนะ บีบครีมวานิลลาลงไปเล็กน้อย มันออกมาว่าโดนัทเหมือนสมองเล็กๆเลย จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ติงฉันต้องการชาม ใช่แล้วแบบนั้นแหละ ขอบคุณนะ ทีนี้เทน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปใส่ชาม
Are you ready?
ต่อไปฉันก็บอกฉีดยาดูดน้ำเชื่อมขึ้นมา โอ้ ฉันอยากแกล้งคุณย่านะ คุณย่าคะ อะไรจ๊ะ เด็กน้อย โอ้พระเจ้า ทำไมเธอต้องทำให้หญิงชรากลัวด้วย ไม่บาปหรือไง มันก็แค่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ราดลงไปที่โดนัท มันจะอร่อยยิ่งขึ้น จากนั้นเสียบลงไปในโดนัท เพื่อให้หนูน้อยเคทได้บีบน้ำเชื่อมเอง โดนัทของฉันพร้อมแล้ว ลองได้แล้วล่ะเคท
Are you ready?
ว้าว น่ากินทั้งจานเลย โอ้พระเจ้า มันคือสมองหรือเลือดเนี่ย น่ากลัว แต่หนูจะลองนะ เอาล่ะ อืม ว้าว จริงๆมันคือโดนัท แล้วก็น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ วิเศษไปเลย อะไรอยู่ในเข็มฉีดยา ลองบีบ อืม อร่อยมาก เจ๋งสุดๆ ฉันรู้ว่าเคทต้องชอบ ตอนนี้ถึงตาของโดนัทจานนี้ มันดูธรรมดา มาลองกัน เออ ธรรมดามากจริงๆ คุณย่า หลานไม่ชอบเหรอย่าเสียใจ ว้าว หนูไม่เคยเห็นโดนัทสีรุ้งแบบนี้มาก่อน รีบมาลองกัน อืม ทั้งอร่อยและก็สวย หนูชอบนะ เย้ ฉันดีใจมาก แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ หนูขอคิดดูก่อนนะ อร่อยทั้งสองเลย หนูเลือกเวนสเดย์ชนะ จริงเหรอ yes ฉันชนะ อิจฉาละสิ ดูสิแว่นตาตลกดี เด็กน้อยเอาคืนมาจ้า หนูต้องการเครื่องดื่ม เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มงั้นเหรอได้เลย แน่นอนน้องสาว ตกลง ฉันจะทำให้ เริ่มจากอะไรดีนะ ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับทำแก้วเจ๋งๆ ใส่ลูกกวาด Toxic Waste ลงไป มันเปรี้ยวมากก็จริง แต่ว่ามันทำให้แก้วมีสีสันสดใส เยี่ยมไปเลย ทีนี้เอาไปใส่เตาอบเพื่อให้ลูกอมละลาย และพอมันแข็งตัวอีกครั้ง มันจะกลายเป็นแก้วลูกกวาด ต้องออกมาเจ๋งแน่นอน ได้เวลาออกมาแล้ว ดูสิว่าแก้วคาราเมลที่ฉันทำเจ๋งแค่ไหน แต่เอาออกมาไม่ได้ทำยังไงดี เดี๋ยวย่าช่วยนะ อีนิดแค่เอาถุงมือออกเอง ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน เอาแก้วออกจากแม่พิมพ์ ว้าว มันสวยมากๆกันเลย ต่อไปเราต้องเติมลูกกวาดสกิทเทิลส์ ก่อนอื่นนะ ต้องจัดเรียงสีสกิทเทิลส์ ใส่สกิทเทิลส์แต่ละสีลงในแก้วแต่ละใบ มันคือลูกกวาดที่หวานและก็อร่อยมากๆ ใส่ลงไปในแก้วเลย
Cool.
เรียบร้อย จากนั้นก็เติมสไปรท์ลงไป เร็วเข้าสิเปิด ฉันต้องเปิดให้ได้ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าไม่ยอมเปิดดีๆฉันต้องใช้ตัวช่วยด้วยกิ๊บติดผม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรเขย่ากระป๋องแรงๆเลยอะมันพุ่งใส่ฉัน แต่ว่าไม่เป็นไร ยังมีสไปรท์เหลืออยู่ ทีนี้ก็เทใส่แก้ว จากนั้นได้เวลาตกแต่ง ฉันตกแต่งด้วยวิปครีมแล้วก็ลูกกวาดนัส มันต้องอร่อยสุดๆ ทั้งสวยและก็สดใส จากนั้นตกแต่งด้วยสายรุ้งเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลยอะย่าภูมิใจในตัวเธอนะอีนิด ส่วนย่าจะทำสมูทตี้ผักใส่มะเขือเทศแตงกวาสดแครอทเล็กน้อย และส่วนผสมลับของย่าก็คือขึ้นช่าย ทีนี้เปิดเครื่องปั่นให้ละเอียด เรียบร้อยเป็นสีเขียวที่สวยงามและที่สำคัญที่สุดทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติ เทใส่แก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายหอมน่ากินดมดูสิ เออเออดีค่ะสุดยอดฉันขอโทษเคส ฉันเตรียมแก้วไว้แล้วเพียงแค่ต้องทำน้ำเท่านั้นฉันจะไม่ใช้สไปรท์แน่นอนฉันมีเครื่องดื่มที่เป็นสูตรเด็ดของตัวเองฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาด้วยนะ เทใส่แก้วให้เต็มติงมาช่วยฉันที ไปเบี่ยงเบนความสนใจของอินิดนะ เร็วเข้าฉันเพิ่งพาแก วิปครีมอร่อยจังโอ้ใครจะกระจี้ฉันเนี่ยหยุดนะฮะจะกระจีมันจะกระจี ฉันแค่ต้องการวิปครีมเท่านั้นเอาไปก่อนนะ ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีมแบบนี้ อะไรน่ะค้างคาวเหรอมาจากไหนเนี่ยหลงทางหรือไง ฉันจับแกได้แล้ว
Awesome!
โอ้แบนแต่มาอยู่ในเครื่องดื่มของฉันกันได้ เสียบหลอดทีนี้ก็สามารถลองได้แล้ว คุณย่าตื่น ว้าวเธอแก้วดูน่าอร่อยโอ้นี่คืออะไรหนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนอืมรสชาติแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยน่าขนลุกอะเออเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ดื่มอีกแล้วอะแล้วแก้วนี้ล่ะ แปลกๆเหมือนกันมีใบไม้ด้วยหนูไม่ชอบ แย่มันทำมาจากผักงั้นเหรอหนูไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย ว้าวเครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจังรีบมาลองกันดีกว่า น้ำตาลสายรุ้งอร่อยจังเลยทีนี้มาลองเครื่องดื่มกันมีวิปครีมที่หนูชอบส่วนน้ำทำมาจากสไปรท์กับสกิทเทิลส์ชนะแน่นอนฉันชนะแล้วยูฮูขอบคุณนะเวนส์เดย์อย่าทำแบบนั้น ทุกคนเคสวาดรูปแล้วนะ ใช่ค่ะใกล้แล้วหนูต้องการพาสต้า แน่นอน โอ้ย่าจะพยายาม ฉันคิดออกแล้วว่าทำอาหารยังไงเทหนอนใส่จาน โอ้อะไรนั่นฝันร้ายชัดๆอินิดเอาไปเอาไปอะไรคะอ่ะหนอนหนอนอย่าแหยง เวนส์เดย์อย่าเอาหนอนให้น้องกินนะเดี๋ยวย่าสอนวิธีทำอาหารให้ก่อนอื่นก็เปิดเตาให้น้ำเดือด ทีนี้ก็มาต้มสปาเกตตี้กัน ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็รอให้มันสุกอินิดตาเธอแล้วได้ค่ะมาเริ่มกันเลย โอ้สปาเกตตี้แบบนี้น่าเบื่อฉันไม่อยากใช้มันทำเองดีกว่าอ๋ออ๋อฮัชชิวแป้งฟุ้งไปทั่วเลย แย่ที่สุดอินิดทำอาหารให้ระวังกว่านี้ได้ไหมเราเต็มไปด้วยแป้งติงมาทำความสะอาดซะ ขอโทษขอโทษเวนส์เดย์ไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะเทแป้งลงไป ทำเป็นภูเขาแล้วก็มีหลุมด้วยจากนั้นตอกไข่ลงไปสองฟอง เยี่ยมมากแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทีนี้แป้งก็พร้อมแล้ว บีบออกเป็นชิ้นเล็กๆ และปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุด คือการเอาสีผสมอาหารมาย้อมให้แป้งมีสีหลากสี ฉันจะทำให้เป็นสีรุ้งแสนสวย มันต้องออกมาวิเศษแน่ๆ ทีนี้ก็รีดให้เป็นเส้นพาสต้า หืม ออกมาเป็นพาสต้าที่มีสีสันสดใสจริงๆ สุดยอดไปเลย ทีนี้เหลือแค่ต้องต้มเท่านั้น เส้นของย่าสุกแล้ว โอ้ไม่นะย่ามองไม่เห็นอะไรเลยแว่นขึ้นฟ้า ซอสมะเขือเทศอยู่ไหน อ่าเจอแล้วอยู่นี่เอง บีบใส่จานทำไมบีบไม่ออกเนี่ย คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ ต้องเปิดฝาก่อนนะ ทีนี้ก็บีบได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้าเด็กดี โอ้ไม่นะย่ามีซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเลย คุณย่าตักทิชชู่ไปสิคะ ขอบใจจ้าเช็ดออกให้หมด ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงบนสปาเกตตี้ เท่านี้ก็รองได้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ ฉันไม่เข้าใจว่ามันสุดยอดตรงไหน ของฉันสิ สุดเจ๋ง ตักสปาเกตตี้ใส่จาน คงไม่คิดว่าฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหม ติง ฉันต้องการหมึกของปลาหมึก ขอบคุณนะ บีบใส่เส้นสปาเกตตี้ แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ ยอดเยี่ยม ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงไป
Oh, yes. Cool.
จากนั้นตกแต่งด้วยดวงตา ตาจริงๆเหรอ ฉันก็อยากให้มันเป็นของจริงนะ แต่มันคือเยลลี่ ใส่ลงไปหนึ่งคู่ ฉันคิดว่าเคทต้องชอบพาสต้าของฉันมาก อีนิดและของเธอล่ะ ของฉัน อ๋อ มาดูพาสต้าของฉันกันดีกว่า มันสุกแล้ว ตักใส่จาน พร้อมแล้วล่ะ สุดยอด เคทลองได้แล้วจ้า ว้าว ดูน่ากินมากๆเลย โอ้จานนี้มีลูกตาด้วย น่ากลัว แล้วทำไมสปาเกตตี้ถึงเป็นสีดำเนี่ย มันไหม้เหรอ มาลองกัน อ่ะ ไม่อร่อยเลย อย่าแหยง ขอโทษนะเวนสเดย์ ต่อไปมาลองพาสต้าจานนี้กัน เป็นจานที่คุ้นเคย คุณย่าทำอาหารแบบนี้ให้หนูเสมอ ว้าว สุดยอดไปเลย ขอบใจจ้าหลานสาว ย่ารักเธอ ว้าว มันคือบะหมี่สีรุ้ง เจ๋งจัง รีบมาลองกันดีกว่า หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจังเลย บอกได้ทันที พาสต้าจานนี้ชนะ
Hmm.
เฮ้ย ทำไมฉันถึงเป็นเพื่อนกับอีนิดนะ เคสอยากกินอะไร ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูอยากกินสลัด สุดยอด ง่ายมากจ้า
Oh, yes.
คุณย่าพูดถูกสบายมาก ฉันคันมือจริงๆ ย่าจะเริ่มก่อนนะ ก่อนอื่นย่าต้องการผักสลัด ฉีกใส่จานแบบนี้แหละ เยี่ยมมาก ต่อไปเอาอกไก่มา ย่าต้มไว้เรียบร้อย ทีนี้ต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ โรยในผักสลัดได้ ที่เหลือก็เติมแครกเกอร์ลงไป ย่าทำมันเองอร่อยมากๆด้วย ใส่ลงไปในจานได้
Nice.
ย่าเกือบลืมไปว่าเราต้องใส่ชีส ขูดชีสลงไปด้วยจ้า
Oh, yeah.
เท่านี้สลัดก็พร้อมแล้ว
Let's go!
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันทำสลัดสุดเจ๋ง มีผักมากมาย แต่ต้องทำให้มันน่าสนใจ หั่นผักทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กๆ พริกหยวกก็ด้วย หั่นชีสด้วยนะ มันอร่อยมากๆ เรียบร้อย ทีนี้ฉันทำสลัดที่ไม่เพียงแค่อร่อยแต่สวยงามอีกด้วย หั่นผักและชีสให้เป็นรูปดอกไม้
Cool! Oh, yes?
จากนั้นก็เอามาเสียบกับไม้ แล้วก็เสียบไว้ในแจกัน ดูสิว่าสวยแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะสวยมากๆเลย ถามจริง สวยตรงไหน มาดูฉันทำดีกว่า ฉันคิดว่ามีดอิโต้เหมาะมาก โอ้พระเจ้าเวนส์เดย์มีดใหญ่ไปไหม ตลกค่ะ นี่แหละพอดีเลย หั่นพริกหยวกอย่างไร้ปราณี จากนั้นก็ผักสลัด เอาไปใส่ในพริกหยวก ต่อไปเอาแตงกวามา ฝานเป็นชิ้นบางๆ โดยใช้ที่ปอก สมบูรณ์แบบมันจะเป็นลิ้น ใส่ลงไปและประกบด้วยพริกหยวกอีกชิ้น ทีนี้ฉันต้องการมะกอกเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟัน แล้วก็เสียบลงไปในพริกหยวก มันจะเป็นดวงตาทั้งสอง ดูสิว่าสลัดออกมาสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะเคสได้เวลาลอง โห มาลองกัน ว้าว มันคือแจกันดอกไม้อะ เอ่อ ผักทั้งนั้นเลย หนูไม่ชอบ อีนิด มันไม่อร่อยเลยสักนิด แล้วจานนี้ล่ะ อืม มันคือสลัดกับไก่และชีส มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย หนูชอบ วิเศษ กดไลค์ให้ล้านไลค์เลย อย่ารู้ว่าร้านต้องชอบ แล้วจานนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มันคือปีศาจผักเหรอ ดวงตาทำมาจากอะไรเนี่ย แย่มะกอก หนูไม่ชอบเลยเวนส์เดย์ต้องตัดสินผู้ชนะแล้ว จานนี้แน่นอนอร่อยที่สุด ในที่สุดย่าก็ชนะ